สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล หลังจากก่อเหตุลอบวางระเบิดกว่า 10 จุดเมื่อคืนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงก่อเหตุอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ได้ก่อเหตุเพิ่มอีก 2 จุด และพบวัตถุต้องสงสัยจำนวนมากค่ะ พันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานำกำลังเข้าตรวจสอบเหตุระเบิด 2 จุดที่บ้านเลขที่ 64/1 ในพื้นที่หมู่ 9 และที่บ้านเลขที่ 49/63 หมู่ที่ 4 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยบ้านเลขที่ 64/1 เปิดเป็นร้านขายของชำชื่อทองดี แรงระเบิดทำให้ชั้นวางสินค้าพังเสียหาย จากการตรวจสอบพบเศษถ่านไฟฉายขนาด 9 โวลต์ และเศษโทรศัพท์มือถือนายสมพงษ์ทองดีเจ้าของร้านเชื่อว่าชายวัยรุ่น 2 คนที่เข้ามาซื้อของในร้านเมื่อช่วงเย็นวานนี้ เป็นคนนำระเบิดมาซุกไว้ที่ชั้นวางของ ส่วนที่บ้านเลขที่ 49/63 เปิดเป็นร้านน้ำชาริมถนน ซึ่งนายกลิ่นบุญมากเจ้าของร้านให้การว่าเป็นการกระทำของชายวัยรุ่น 2 คน ที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านหน้าร้าน ก่อนที่คนนั่งซ้อนท้ายจะโยนระเบิดเข้าไปในร้านทำให้ร้านได้รับความเสียหายและมีผู้บาดเจ็บ 1 คน ต่อมาเวลา 7:30 น.เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุระเบิดที่ร้านของชำเลขที่ 90/51 ถนนผังเมือง 4 ซอย 12 แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นอีกประมาณ 3 นาทีก็เกิดเหตุระเบิดที่ 3 แยกอนามัยสเต็งนอก มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 คน นอกจากนี้ยังพบวัตถุต้องสงสัยอีกหลายจุด ซึ่งคาดว่าเป็นระเบิดที่คนร้ายเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ ต่อกันที่ข่าวกีฬาค่ะ แอนดี้มารีและเซเรนาวิลเลียมขอถอนตัวเนื่องจากสภาพร่างกายไม่พร้อมค่ะ เทนนิสอินเตอร์นาซิออนาลีดิตาเลียที่กรุงโรม ชายเดี่ยวรอบ 3 ราฟาเอลนาดาล เจ้าของแชมป์ 7 สมัยชาวสเปน เอาชนะจอห์นอิสเนอร์จากสหรัฐ ด้วยสกอร์ 6-4 ทั้ง 2 เซต ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปพบสตานิลัส วอรินกา ทางด้านโรเจอร์เฟเดอเรอร์ที่เคยเข้าชิง 3 ครั้ง แต่ยังไม่เคยได้แชมป์รายการนี้ ชนะเควิน แอนเดอร์สันจากแอฟริกาใต้ 2 เซตรวด 6-3 7-5 ส่วนแอนดี้มารีซึ่งคว้าแชมป์คอร์ตดิน 2 รายการติดต่อกันที่มิว นิกและมาดริด
In the practice this morning, and I practiced for 40 minutes.
มีอาการอ่อนล้าจึงขอยอมแพ้
It wasn't like I just went out there and hit for 5 minutes.
ดาวิดกอฟฟิน
So I did a proper practice.
โนวัคโยโควิชมือหนึ่งของ
I warmed up correctly, and
โลกพลิกกลับมาชนะโทมัสเบลลุชีบราซิล 2-1 เซต
I was just flat. I'm tired. My body's tired.
ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศพบเคอินิชิโคริจากญี่ปุ่น ด้านหญิงเดี่ยวรายการเดียวกันซิโมนาฮาเลปมือวางอันดับ 2 จากโรมาเนียพิชิตวีนัสวิลเลียมขาดลอย 6-2 6-1 เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายพบเพื่อนร่วมชาติอเล็กซานดราดูเกรู ส่วนเซเรนาวิลเลียมมือหนึ่งของโลกและแชมป์เก่าขอถอนตัวจากรอบ 3 ที่บาดเจ็บศอกทำให้คริสติน่าแม็กเฮลเข้ารอบโดยไม่ต้องออกแรงด้านมาเรียชลาโบวาสาวรัสเซียชนะโบยาน่าโยวันสตอปกี้
It wasn't an easy decision.
6-3 ทั้ง 2 เซตผ่านเข้า รอบ 8 คนสุดท้าย
I talked with
ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์สมัยที่
my coach and I was like,
3 ค่ะ
we were going to see how practice went today, and he was like,
อันเบโต กาสตาดอร์ประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยยังนำเวลารวมจักรยานทางไกลอิตาลีค่ะ จักรยานทางไกลจิโรดิตาเลีย stage ที่ 6 รวมระยะทางทั้งสิ้น 183 กิโลเมตรปรากฏว่า 5 นักปั่นฉีกหนีขึ้นมาเกาะกลุ่มนำจนกระทั่งในช่วงสปรินต์หน้าเส้นอังเตรไกลเพลน่องเหล็กเยอรมันจากทีมลอตโต้ซูดาปั่นเข้าเส้นชัยคนแรกคว้าแชมป์ stage ที่ 6 โดยในช่วง 300 เมตรสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุดานิเอเล่กอลลี่ ชนเลนส์กล้องของผู้ชมเสียหลักไปเกี่ยวนักปั่นคนอื่นล้มในช่วงสปรินต์ซึ่งภายหลังตรวจร่างกายกอลลี่แขนหักขณะที่อันเบรโตกอนตาดอร์ผู้นำเวลารวมก็อยู่ในกลุ่มที่ชนได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่เช่นกันค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด